ไหนขอเสียงชาวนนทบุรีหน่อยแล้วครับ นนทบุรีเสียงดีเสมอ พี่น้องครับทุกครั้งที่ผมเดินทางข้าม สะพานมหาสวัสดิ์ข้ามคลองมหาสวัสดิ์จากกรุงเทพมาที่นนทบุรีก็รู้สึกได้ทุกครั้งครับถึงความผิดปกติของระบบบริหารราชการไทย กรุงเทพมหานครกับนนทบุรีครับพื้นที่อยู่ติดกัน ถนนหลายเส้นก็ใช้ร่วมกันเวลารถติดก็ติดเหมือนกัน ฝุ่น PM 2.5 เราก็สูดร่วมกันอันตรายก็อันตรายร่วมกัน แต่พี่น้องสังเกตไหมครับว่าพอเราขยับเข้าไปอยู่ในฝั่งของกรุงเทพมหานคร ผู้บริหารสูงสุดของพื้นที่คือใครครับ ผู้ว่ากทมที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน แต่พอเราขยับเข้ามาสู่นนทบุรี ผู้บริหารสูงสุดของเราคือใครครับ ผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งของความผิดปกติของระบบราชการไทย ผมเองก็เคยทวงถามครับแทนพี่น้องชาวนนทบุรี ตอนที่ ผมเองก็เคยทวงถามแทนพี่น้องชาวนนทบุรีครับ ตอนที่มีการแถลงนโยบายของรัฐบาลคุณเศรษฐา ทวงถามว่า ตอนที่พรรคเพื่อไทยรณรงค์หาเสียงไว้ ว่าจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าในจังหวัดนำร่องในจังหวัดที่พร้อม พอมาเป็นรัฐบาลแล้วจะยังทำอยู่หรือไม่ วันนั้นรองนายกรัฐมนตรีซึ่งก็ยังคงอยู่ในครม.ณวันนี้ก็ยืนยันกับผมชัดเจนครับเมื่อเช้าก็ไปย้อนฟังอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มั่นใจ พูดชัดเจนครับว่าเราจะมี การเลือกตั้งผู้ว่าเมื่อมีความพร้อม แต่ผ่านมาเกือบ2 ปีครับ ยังไม่คืบหน้าแม้แต่นิดเดียว ชัดเจนครับว่าณเวลานี้คนที่ไม่มีความพร้อมไม่ใช่พี่น้องชาวนนทบุรีหรอกครับแต่คือรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีต่างหากครับพี่น้อง แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรผมมีข่าวดีจะบอก ถึงแม้ว่าอนาคตของจังหวัดนนทบุรีจะยังคงถูกจำกัดด้วยกรอบของกลไกผู้ว่าที่มาจากการแต่งตั้ง แต่พี่น้องชาวนนทบุรียังคงสามารถกำหนดอนาคตของจังหวัดนนทบุรีได้บ้าง ผ่านคูหาเลือกตั้งอบจ.ในวันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์นี้ วันนี้ปากกาในมือท่านอาจจะมีราคาแค่10 บาท 20 บาทครับ แต่ในวันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์นี้ ปากกาในมือท่านจะมีมูลค่า 10,000 ล้านบาทครับพี่น้อง เพราะ 10,000 ล้านบาทนั้นคืองบประมาณ 4 ปีรวมกันของอบจ.นนทบุรีที่นายกอบจ.คนถัดไปและสบจ.ชุดถัดไปจะไปกำหนดว่าจะถูกใช้เพื่อแก้ไขปัญหาคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนอย่างไร พอพูดถึงงบประมาณอบจ.นนทบุรี พอไปดูไส้ในที่ผ่านมา ก็ต้องยอมรับว่าถ้าดูแบบผิวเผิน ก็จะเห็นถึงเจตนาที่ดีในการพยายามจะลงทุนเพื่ออนาคตลูกหลานเรา เพราะในขณะที่อบจ.ทั่วประเทศครับ มักจะจัดสรรงบประมาณเพียงแค่ 10-20% เท่านั้นให้กับการศึกษา แต่พอมาเปิดดูงบอบจ.นนทบุรีครับตัวเลขดังกล่าวสูงขึ้นมาอยู่ที่ 60% ดูผิวเผินเหมือนจะดี แต่พี่น้องก็ทราบดีครับ ว่าการลงทุนด้วยปริมาณที่สูง กับการลงทุนด้วยประสิทธิภาพที่สูงมันไม่เหมือนกันครับพี่น้อง เพราะพอเราไปดูดัชนีครับ ที่วัดเรื่องความก้าวหน้าเรื่องทรัพยากรมนุษย์ในมิติด้านการศึกษา ย้อนไป 5 ปีที่แล้วครับจังหวัดนนทบุรีอยู่อันดับที่ 18 แต่ผ่านมา 5 ปีครับอันดับก็ลดลงเรื่อยๆตอนนี้อยู่ที่อันดับที่ 56 ไปเรียบร้อยแล้ว ฟอร์มการเล่นแบบนี้ก็ไม่อยากจะแซวนะครับว่าเหมือนกับทีมฟุตบอลทีมหนึ่งสีแดงๆกลัวจะเสียฐานเสียงพวกเขา แต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเราจำเป็นที่ต้องมาคิดถึงเรื่องประสิทธิภาพในการจัดสรรงบประมาณด้านการศึกษา ดังนั้นครับหากพรรคประชาชนได้มีโอกาสเข้าไปบริหารอบจ.เราจะยกระดับประสิทธิภาพเกี่ยวกับงบประมาณด้านการศึกษาผ่านการใส่ใจ 3 อย่างเพิ่มเติม อย่างที่ 1 ครับ เราจะใส่ใจเรื่องของคุณภาพการศึกษา ในเมื่ออบจ.มีโรงเรียน 30 กว่าแห่งที่สามารถบริหารจัดการได้ซึ่งมีข้อจำกัดจากส่วนกลางน้อยกว่าโรงเรียนของกระทรวงศึกษาธิการ เราจะใช้กลไกนี้ในการเติม 2T เข้าไปครับเพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษา 2T ไม่ใช่ทีมกับเท้งนะครับ อันนั้นผู้ช่วยหาเสียงกับหัวหน้าพรรคเรานะครับที่จังหวัดไหนหัวข้ออะไรก็ต้องเติมเข้าไปอยู่แล้ว แต่ 2T ที่ว่านี้คือเทคโนโลยีกับ teacher หรือว่าคุณครูครับ ในส่วนของเทคโนโลยีครับเราจะสนับสนุนให้มีการลงทุนในเทคโนโลยีด้านการศึกษาเพื่อมาช่วยพัฒนากระบวนการเรียนการสอนในห้องเรียนมากขึ้นในเมื่ออบจ.จะเจอข้อจำกัดเรื่องการใช้งบประมาณจากส่วนกลางน้อยกว่าโรงเรียนสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ในส่วนของทีตัวที่2ครับในส่วนของคุณครูอบจ.พรรคประชาชนครับจะเติมคุณครูโดยการลดภาระงานครู ซึ่งเราเชื่อว่าเราจะทำได้เมื่อเป็นโรงเรียนสังกัดท้องถิ่นที่อาจจะโดนโยนโครงการจากส่วนกลางมาน้อยกว่าโรงเรียนสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ อันนี้คือสิ่งแรกที่เราจะใส่ใจเพิ่มเติม สิ่งที่2ครับ เราจะใส่ใจเรื่องอาหารการกินของลูกหลานเรา แน่นอนครับลูกหลานเราไม่สามารถมีสมาธิในการเรียนรู้ได้ หากไม่มีสุขภาพกายที่แข็งแรง แต่พี่น้องเชื่อไหมครับ ว่าขนาดนนทบุรีอยู่ติดกับเมืองหลวงแท้ๆ แต่พอเราไปเปิดดูสถิติข้อมูล เราจะเห็นว่าสัดส่วนของลูกหลานคนนนทบุรีที่ผอมเกินเกณฑ์ หรือว่าอ้วนเกินเกณฑ์สูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ ดังนั้นครับอบจ.ภายใต้การบริหารของพรรคประชาชน เราจะเติมนักโภชนาการเข้าไปในโรงเรียนสังกัดอบจ.เพื่อเข้าไปช่วยควบคุมคุณภาพอาหารการกินของลูกหลานเรา คัดสรรพืชผักผลไม้จากสวนเกษตรอินทรีย์ในนนทบุรี ในมุมหนึ่งลูกหลานเราก็เข้าถึงอาหารที่ถูกหลักโภชนาการ ในมุมหนึ่งเกษตรกรในนนทบุรีก็มีรายได้เพิ่มขึ้นเช่นกันครับพี่น้อง ดีไม่ดีครับพี่น้อง ส่วนเรื่องที่3ครับที่เราจะใส่ใจเรื่องสุดท้าย คือการใส่ใจเรื่องการเรียนรู้นอกห้องเรียน พี่น้องทราบดีครับ ว่าการเรียนรู้นั้นไม่สามารถจำกัดอยู่แค่ในสถานศึกษาได้ แต่เราต้องส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียนไปด้วย แต่ปัจจุบันครับ จังหวัดนนทบุรีนั้นมีแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนที่ค่อนข้างจะจำกัดเป็นอย่างมาก ไม่ต้องไปเทียบกับเมืองในต่างประเทศครับ แค่เทียบกับจังหวัดรอบข้างก็เห็นชัดแล้ว หากเราไปดูสถิติครับจำนวนพิพิธภัณฑ์เมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนเด็กและเยาวชนในจังหวัดนั้น หรือพูดง่ายๆคือพิพิธภัณฑ์หนึ่งแห่งต้องรับรองเด็กกี่คน เราจะเห็นภาพชัดเจนครับว่าจังหวัดนนทบุรีตามหลังหลายจังหวัดแค่ไหน พอไปที่อยุธยาครับ ตัวเลขดังกล่าว พิพิธภัณฑ์หนึ่งแห่งเด็ก 1,000 กว่าคน พอไปที่กรุงเทพมหานครครับ พิพิธภัณฑ์หนึ่งแห่งต่อเด็ก 4,000 กว่าคน พอไปที่นครปฐมครับ พิพิธภัณฑ์หนึ่งแห่งต่อเด็ก 6,000 กว่าคน แต่พอมาที่นนทบุรีของบ้านพี่น้อง พิพิธภัณฑ์หนึ่งแห่งนั้นต้องรับรองเด็กถึง 9,000 เกือบ 10,000 คนครับพี่น้อง ดังนั้นอันนี้คือ 3 สิ่งที่เราจะใส่ใจเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกิน และเรื่องของแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน ดังนั้นครับ หากพี่น้องต้องการให้การศึกษานนทบุรีไปต่อแบบเดิม พี่น้องก็สามารถเลือกแบบเดิมได้ แต่ถ้าพี่น้องอยากให้การศึกษานนทบุรีเป็นเลิศ นายกก็ต้องเลิศมงคลจากพรรคประชาชนครับพี่น้อง ผมทิ้งท้ายแบบนี้ครับ วันนี้มีเวลาจำกัดพูดได้แค่เรื่องของการศึกษา แต่ผมคิดว่าเรื่องการศึกษาอย่างน้อยในบริบทของอบจ.นนทบุรี มันสะท้อนได้ดีถึงบริบทของสถานการณ์การเมืองในภาพใหญ่ที่เราเห็นกันอยู่ตามข่าวสาร ต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมาครับ ว่าหลายนโยบายที่บางคนบางกลุ่มบางพรรคอาจจะเคยทำในอดีตนั้น ณวันนั้นมันอาจจะก็จะดูดีดูมีความก้าวหน้า แต่พอโลกมันเปลี่ยนไป ความท้าทายเปลี่ยนไป โจทย์ก็เปลี่ยนไปเช่นกัน ดังนั้นผมอยากจะชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมกันคิดครับ ร่วมกันตั้งหลัก ว่าเราต้องไม่ติดกับความสำเร็จในอดีต จนเราไม่ยอมรับข้อเท็จจริงในปัจจุบัน จนเราไม่ยอมปรับเปลี่ยนเพื่อรับมือกับความท้าทายในอนาคต ดังนั้นครับผมสื่อสารกับพี่น้องในนนทบุรี และพี่น้องในทุกจังหวัดทั่วประเทศที่จะมีการเลือกตั้งอบจ.ว่าเวทีอบจ.นั้นต้องไม่ใช่เวทีของการมารำลึกถึงความสำเร็จในอดีต 10-20 ปีก่อนหน้านี้ แต่ต้องเป็นเวทีที่ให้ประชาชนนั้นมาร่วมกันขีดเขียนอนาคต และหากพี่น้องอยากจะร่วมกันขีดเขียนอนาคตใหม่ ของจังหวัดนนทบุรี เสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ครับ เข้าคูหากาพรรคประชาชนทั้งสองใบ และตั้งรัฐบาลสีส้มในจังหวัดนนทบุรีไปด้วยกันครับพี่น้อง และเพื่อไม่ให้เสียเวลา ขอเชิญพบกับผู้ปราศัยคนถัดไป คนที่จะมานำทัพแห่งการเปลี่ยนแปลงให้กับพรรคประชาชนในจังหวัดนนทบุรี ผู้สมัครนายกอบจ.ของพรรคประชาชนคุณเลิศมงคลครับ